สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษราคำจันทร์ นักศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากท่านบริหารมืออาชีพ ท่านผู้อำนวยการโกวิทหมื่นทา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ได้ให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตนสู่การเป็นผู้บริหารมืออาชีพค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะขออนุญาตให้ท่านได้ลองเล่าเกี่ยวข้องกับประสบการณ์และผลงาน ที่ทำให้ท่านเกิดความภาคภูมิใจให้พวกเราได้รับฟังสักเล็กน้อยค่ะ
สวัสดีครับผม นายโกวิท หมื่นทานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ สำหรับประสบการณ์ในการทำงานนะครับ ก็ ทำหน้าที่คุณครู ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ใช้เวลา ทำหน้าที่ครูปฏิบัติการสอนอยู่ เจ็ด ปี จากนั้น ก็เดินทางสายบริหารการศึกษานะครับซึ่งนับถึงวันนี้เนี่ยก็ มีอายุราชการในการทำหน้าที่ ผู้บริหารสถานศึกษาร่วม ยี่สิบหก ปีนะครับได้สั่งสมประสบการณ์ในการบริหารงานโรงเรียนทั้ง โรงเรียนขนาดเล็ก ขนาดกลางและขนาดใหญ่จนกระทั่งมีโอกาสมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับการทำหน้าที่ผู้บริหารเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะ เป็นหลักคิดให้กับ คนที่จะทำงานในสายบริหารครับก็คือหนึ่งต้อง มีความ มุ่งมั่นจริงจังกับการทำงาน ในหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษา นะครับการที่สองเนี่ยอยากจะให้ผู้บริหารเราเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ จากการปฏิบัติจริง ในสถานศึกษาในบทบาทภาระของเรานะครับสามารถนำพาโรงเรียน ได้รับรางวัลอย่างเช่นโรงเรียนพระราชทาน โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน โรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรรวมถึงการพัฒนานักเรียนอีกมากมายนะครับที่ได้รับได้รับรางวัลจนกระทั่งมีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
และสำหรับท่านผู้อำนวยการเองนะคะ ท่านคิดว่าปัจจัยในการทำงานเพื่อก่อให้เกิดภาพแห่งความสำเร็จนั้น ผู้บริหารมืออาชีพจำเป็นต้องคำนึงถึงปัจจัยข้อใดบ้างคะ
สำหรับปัจจัยในเรื่องของ การทำงานในส่วนของผู้บริหารเองนะครับ ตัวของผู้บริหารเองก็มีความสำคัญนะครับก็อยากนำเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าผู้บริหารเองจะต้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับที่จะทำหน้าที่ บริหารสถานศึกษา การที่สองคือทีมงานนะครับทีมงาน เป็นทีมงานทีมงานเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะโดยเทคนิคที่ผ่านมานะครับผมพยายามจะเรียนรู้จากการบริหารงานบุคคลก็คือหนึ่งต้องสร้างความตระหนักนะครับให้กับ ทีมงานของเรา สร้างองค์ความรู้ สร้างความเข้าใจ แล้วร่วมกันกำหนดเป้าหมาย นะครับ ร่วมกันกำหนดแนวปฏิบัติที่มันตอบโจทย์ที่มันชัดเจน จนกระทั่งหลังจากเราทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเสร็จเราก็จะมาประเมินร่วมกันนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเราพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งคำว่าพัฒนาคุณภาพการศึกษาก็คือคุณพัฒนาคุณภาพนักเรียน
ขอบพระคุณค่ะ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ภายใต้การนำของท่านผู้บริหารที่มากประสบการณ์ ท่านมีแนวทางในการพัฒนาสถานศึกษาต่อไปอย่างไรในอนาคตคะ
โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ เป็นความคาดหวังของผู้ปกครองสูงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้มาทำงาน แล้วก็จะต้องทำต่อไป ประการที่หนึ่งคือจะต้อง รักษามาตรฐานนะครับ ที่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ได้ทำไว้ การที่สองสิ่งที่ต้องต่อเนื่องไปก็คือว่าเราจะต้อง จัดการศึกษาเพื่อให้ได้ผลผลิตก็คือนักเรียนเนี่ยให้ตอบโจทย์กับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในอนาคตข้างหน้า
ก่อนที่จะจบการสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านได้ฝากข้อคิดเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวปฏิบัติที่ดีสำหรับผู้บริหารด้านการศึกษา และนักศึกษาสาขาวิชาการบริหารการศึกษาสักเล็กน้อยค่ะ
การที่เราจะพัฒนาวิชาชีพเราเนี่ยเป็นผู้บริหารมืออาชีพเนี่ยประการที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องเรียนรู้กับต้นแบบ ผู้บริหารที่ดีนะครับ ที่เราจะใช้คำว่าไอดอล ดังนั้นผู้บริหารเองนะครับ โรงเรียนแม้ว่าเราจะบริหารโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ เราต้องดูว่าผู้บริหารในเครือข่ายเรา ใครที่เป็นไอดอลเป็นต้นแบบ ที่เราจะเรียนรู้กับการทำงานเขา แล้วก็นำสิ่งที่ดีมาพัฒนาตัวเองนะครับ ประการที่สองเนี่ย หลังจากที่เราเรียนรู้กับต้นแบบของผู้บริหารแล้ว เราจะเราจะต้องออกแบบ เขาเรียกว่าออกแบบชีวิตการทำงานเราว่า หลังจากนี้เนี่ย เราจะพัฒนาหรือเราจะก้าวหน้าในวิชาชีพผู้บริหารศึกษาอย่างไร ประการที่สามคือเราจะต้อง เอ่อสร้างเครือข่ายนะครับ ในวงการศึกษานะครับ ลำพังเราไม่สามารถที่จะ พัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเราโดยลำพังไม่ได้นะครับ เราจะต้องมีเครือข่ายทั้งเครือข่ายใน ในจังหวัดนะครับ หรือในประเทศ หรืออุดมศึกษานะครับ เครือข่ายในวงการ วงการศึกษาต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นองค์คาพยพนะครับ ที่จะมาหนุนเสริมส่งเสริมให้การทำหน้าที่ผู้บริหารของเราเนี่ยได้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวบุษราคำจันทร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการโกวิทหมื่นทานะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะคะ เป็นอย่างสูงในการได้ให้ถ่ายทอดประสบการณ์และแนวคิดนะคะ เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีนะคะ ทางด้านการเป็นผู้บริหารการศึกษา สู่การเป็นผู้บริหารมืออาชีพในอนาคตสำหรับนักศึกษาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและผู้อำนวยการต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ